โอเค สวัสดี ช่วงเช้านะครับทุกคน วันนี้นะครับจะมา คำนวณสูตร หลักหน่วยล่างนะครับ สูตรเก่าและสูตรใหม่นะครับ ใช้ทั้งหมด 3 สูตรด้วยกันนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ สูตรที่1นะครับ สูตรที่1นะครับ เป็นสูตรแบบเดิน2ตัวนะครับ เป็นสูตรมาใหม่นะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับ เป็นสูตรเก่า นะครับ สูตรที่3เป็นสูตรเก่านะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอทั้งหมด3สูตรด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ จะมาคำนวณนะครับสถิติย้อนหลังขึ้นไป1งวดนะครับ ทุกสูตรนะครับ เริ่มตั้งแต่สูตรที่1นะครับปากกาสี ส้มนะครับว่าใช้ตำแหน่งไหน บ้างนะครับ ถึงได้ตัวเลขออกมานะครับ โอเคก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ สูตรที่1นะครับก็ใช้9บวก9บวก1บวก6บวก7คงที่นะครับ เขียนตัวเลขออกมาก็จะเป็น9 9บวก1บวก6บวก7คงที่นะครับ9บวก9เป็น18บวก1บวก6บวก7เท่ากับ32นะครับ32ก็คือ2นะครับ บวกไปอีก2แต้ม นะครับก็จะได้2กับ4นะครับ2กับ4ก็ตรงนี้นะครับ2กับ4ครับต่อมา สูตร ที่2ปากกาสีม่วงนะครับ6บวก7บวก7นะครับ6บวก7บวก7นะครับ 7บวก7เท่ากับ14บวก6เท่ากับ20นะครับ ก็คือ0 1 2 3 4อันนี้เดินไปทีละแต้มเลยนะครับ0 1 2 3 4นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมา สูตร ที่3นะครับปากกาสีเขียวนะครับ2บวก8บวก7บวก3คงที่นะครับ ได้เท่ากับ20ก็คือ0บวก3แต้มเป็น3บวก3แต้มเป็น6บวก3แต้มเป็น9บวก3แต้มเป็น12ก็คือ2นะครับ ได้ตัวเลขมา0 3 6 9 2นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับต่อมา ครับก็มาคำนวณ งวดล่าสุดเลยนะครับว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนออกมานะครับ เริ่มจากสูตรแรกนะครับปากกาสีส้มนะครับ1บวก1บวก6บวก2บวก7คงที่นะครับตรงนี้นะครับ1บวก1บวก6บวก2บวก7คงที่นะครับ ได้ตัวเลขออกมาเท่ากับ7 9นะครับได้ตัวเลขออกมาเท่ากับ7 9นะครับ ต่อมานะครับสูตรที่2นะครับปากกาสีม่วงนะครับ1 6บวก1บวก0นะครับ6บวก1บวก0นะครับ คำนวณตัวเลขมาได้7 8 9 0 1นะครับ7 8 9 0 1ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับสูตร ที่3นะครับ 3บวก8บวก0บวก3คงที่นะครับ3บวก8บวก0บวก3คงที่นะครับ คำนวณตัวเลขมาได้4 7 0 3 6นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ทั้ง3สูตรนี้นะครับ ก็คำนวณตัวเลขออกมาได้แล้วนะครับ นี่นะครับทั้ง3สูตรนะครับ ก็จะได้ ตามนี้นะครับทั้ง3สูตรนะครับ โอเคนะครับตามนี้นะครับ นี่นะครับที่คำนวณมานะครับ ต่อมานะครับก็ จะเอาทั้ง3สูตรนี้นะครับ มาชนเด่นกันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลัก หน่วย นะครับหลักหน่วย เพราะฉะนั้น ให้ทุกคนสนใจที่หลักหน่วยนะครับ ก็ตรงลูกศรสีแดงนี้นะครับหลักหน่วยนะครับ วิธีชนเด่นนะครับ ก็ เอาทั้ง3สูตรมาชนเด่นนะครับ สูตรที่1มา3สูตรที่2มี3สูตรที่3มี3นะครับชนเด่นได้ตัวเดียว คือ3ผลรางวัลออก7 3นะครับก็มา ทางด้านหลักหน่วยนะครับเป็นต้นนะครับต่อมาเลยครับ ทั้ง3สูตรชนเด่นได้9มา99ก็ติดที่เลข9ทางด้านหลักหน่วย ต่อมาชนเด่นได้13ผลรางวัลออก71ก็ติดที่เลข1ทางด้านหลักหน่วย ต่อมาชนได้5ตัวเดียว ผลรางวัลออก65ก็มาที่เลข5ทางด้านหลักหน่วย ต่อมาชนได้9ผลรางวัลออก99ก็มาทางด้านเลข9ทางด้านหลักหน่วยนะครับ ต่อมาชนได้9ตัวเดียว ก็ผลรางวัลออก09ก็มา เลข9ทางด้านหลักหน่วย ต่อมาชน0ได้ตัวเดียวผลรางวัลออก30ก็มา0ทางด้านหลักหน่วยนะครับต่อมา ชนเด่นได้6ตัวเดียวก็มา ผลรางวัลออก16ก็มาที่เลข6ทางด้านหลักหน่วย ครับ ต่อมาชน2ได้ตัวเดียวผลรางวัลออก62ก็มาที่เลข2ทางด้านหลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับ งวดล่าสุดนี้นะครับก็ชน ได้เลข7ตัวเดียวทั้ง3สูตรนะครับทางด้านหลักหน่วยบนนะครับก็ รอลุ้นดูนะครับ ได้เลข7 ตัวเดียวนะครับ ได้เลข 7 ตัวเดียวนะครับ หลักหน่วย ล่างนะครับ ได้เลข 7 ตัวเดียวนะครับ โอเค ก็ส่วนสูตรที่ 4 ที่ 5 นะครับ ก็รอชมในคลิปถัดไปนะครับ จะมีสูตรใหม่ๆ มาทยอยลงให้รับชมกันเรื่อยนะครับ เพื่อที่จะหาตัวเลขเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ข้อมูลนำมาเสนอนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ